มอเหมียวมอเหมียว มอเหมียวกอไก่ กอไก่มอเหมียว <laughs> เป็นไงบ้างลูกหลับสบายดีไหม อากาศเย็นๆสบายสบาย ใครได้บุญส่งใครดำน้อย ทรัพย์ทวีดำตะหวานดำเล็กตะหวานบุญทองลายหางม้วน บุญ สมบุญ <laughs> สมบุญ โชคทวีชัยโชคทวีชับ น้องเงินขาว หลับกันสบายดีเนาะอากาศเย็นสดชื่นดีฝนตกโปรยปลาย ฝนตกกลางวัน กลางคืนก็โปรยปลอยครับ <laughs> น้องเล็กๆก็รับหลวงปู่ไหมน้องเล็กๆน้องเล็กๆก็มารับหลวงปู่ อันนี้ใครอาทิเทา เทาเล็ก จามจุลี ดอกเด็กดอกเด็กขาไปแล้วลูก เท้าเป็นไรเนี่ย หืม เท้าเจ็บเจ็บเท้าเหรอ โอ้โดนเขาไล่กัด อ่าสามสีใหญ่ สามสีใหญ่สามสีเล็ก อ่าทางนู้นก็มีอยู่ทางนู้นก็มีนู้น เดี๋ยวค่อยไปเดินไปเนาะไม่ไปเดินนะ ดูทางนี้ก่อน ดูน้องน้องไก่ก่อน <laughs> ดูน้องน้องไก่ครับ ช่วงนี้อากาศดี น้องเหมียวน้องไก่ ออกมารับหลวงปู่กันอากาศเย็นสบายดีฝนตกโปรยปลาย ก็เป็นห่วงเรื่อง การเป็นหวัดนั่นแหละเนาะ การเป็นหวัดฝนฟ้าเปียกปอน เป็นหวัดเป็นไอทั้งคนทั้งเหมียว ไก่คงไม่เป็นไรเนาะไก่ ไก่เปียกฝนไม่เป็นไรไก่ก็ ทนได้ <laughs> ครับก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องเหมียวน้องไก่ เด็กวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ถ้าฝนไม่ลงเม็ด ก็ออกมานั่งเล่นกันได้สบายไม่มีปัญหาอะไร ลานวัดกว้างขวาง ลานวัดกว้างขวางหญ้าตัดแล้ว แต่ก็เดี๋ยวก็โดนฝนก็ขึ้นอีกเนาะเป็นธรรมชาติของ ของต้นพืช ต้นหญ้าทั้งหลาย กับหลังคา รั่วถ้าฝนตกก็จะเปียก แต่ก็มีที่พอหลบได้อยู่คือบนศาลาหลัง บนศาลาหลังนั้นที่เปลี่ยนหลังคากระเบื้องเรียบร้อยอย่างดีนะนะไม่มีปัญหา กุฏิหลวงปู่ก็ อยู่ได้แต่มันก็ถ้าฝนสาดก็เปียก กุฏิพระบุญธรรมก็ต้องอยู่ในห้องอย่างเดียวครับ ข้างนอกอยู่ไม่ได้ครับ เปียกเหมือนกันหลังคาก็รั่วแล้วก็ฝนก็สาด ส่วนไก่ๆนี่ก็หลบ ตามภาษาไก่ครับ <laughs> ไม่ได้เข้าไปอยู่ในศาลานะเพราะอยู่ไม่ได้ไก่เยอะ ครับก็ขออนุโมทนากับ ศรัทธาญาติธรรมที่ร่วมบุญกันเนาะวันนี้ สิบแปดละ สิบเก้า ยี่สิบก็จะเข้ายี่สิบก็วันอาสาฬหบูชาสิบเก้าก็วันเข้าพรรษานะก็ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญถวายเทียนพรรษาถวายพระอาบน้ำฝน ถวาย อัฐบริขารสำหรับ พระภิกษุที่อยู่จำพรรษาพร้อมทั้งสังฆทาน จตุปัจจัย ในการ ทำนุบำรุงพุทธศาสนาดูแลเสนาสนะวัดวาราม พร้อมทั้งไฟส่องธรรมแสงส่องธรรมขออนุโมทนาสาธุกับ ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมาในครั้งนี้ สำหรับท่านใดที่ จะร่วมสมทบปัจจัยดูแลเสนาสนะวัดวาราม หรือว่า ซ่อมแซมศาลาซ่อมแซมหลังคา ก็ขอเชิญได้ตามกำลังศรัทธาเนาะ ซึ่งวัดที่อยู่ในป่าในชนบทนั้นก็หาศรัทธาญาติธรรมที่เข้ามา ทำนุบำรุงก็ค่อนข้างจะ มีน้อยนะอาจจะมีน้อยเพราะท่านไม่รู้จักท่านไม่เคยเข้ามาในวัดไกลๆในป่าแบบนี้นะ ครับวัดหลวงปู่อยู่ไกลจากตัวเมือง ตัวเมืองอำเภอ สิบกว่ากิโล ห่างจากตัวเมืองจังหวัดห้าสิบหกกิโล และก็อยู่ในป่าในทุ่งนาเนี่ยไม่มีใคร ถ้า ไม่บอกกล่าว ก็ไม่มีใครรู้จักนะเพราะเป็นวัดที่ปล่อยรกร้างมานานแล้วนะเพิ่งกำลังมา มาบูรณะได้ ห้าหกปีนี่เองเนาะก่อนหน้านั้น ปล่อยร้างไว้นานแล้ว ครับก็ ท่านใดที่จะร่วมบุญสมทบตรงนี้ก็ขอเชิญได้ตามกำลังศรัทธาเนาะ ติดต่อมาที่หลวงปู่เนาะศูนย์โทรศัพท์เนาะ ศูนย์หกห้าสี่แปดเก้าแปดหกห้าสองได้ทุกวันทุกเวลาขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่าน ร่วมบุญมาในทุกๆบุญขอบุญกุศลนั้นจง เป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เหมียวเหมียวหลวงปู่กลับไปแล้วเดี๋ยวรอหลวงปู่แป๊บหนึ่งเนอะรอหลวงปู่เดี๋ยวนะสักครู่นะหลวงปู่จะจัด อาหารให้กินกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งใครจะเดินตามมาหลวงปู่เข้ามาก็ได้ครับ เข้ามาอ่านี่น้องเล็กมาแล้ว น้องเล็กลูกของแม่ นวลชวี <laughs> เริ่มออกตามพี่ๆเข้ามาแล้วแล้ว แม่เขาก็ไม่กลับเข้ามาให้ให้เห็นเลยเนาะ วันนี้ก็อยู่อาศัยอยู่กับแม่สาวหล่อ กับพี่ๆทั้งหลายที่นี่ครับ อยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ การแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ